สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า หังก็มาแต่งานศพ ก็เลยแวะมาหาหลานน้อย แต่มื้อนี้พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่เด้ พาอำมาลาไปฝั่งไทย ไปเขมราฐ อุบล ทำอะไรจ๊ะ ฮะ ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำท่าจะครบจริงๆ เป็นหายนะ
สวัสดีจ้า
จ้า นะ สบายดีกับพี่ลูก
ทำอะไรจ๊ะ ฮะ
สบายดีค่ะจ้ะลูก
อยู่กับยายรวยบ่
จ้า คืนดิ เอิ้นว่าเจ้าย่างหนี
อยู่กับยายรวยบ่
คนละหายน้ำก้นผู้ชมไปมันงงไปแต่ก้น
บ่ เขาไปใส่เบิด ฮะ ยังบ่พากันมาอยู่
เอากระตื่นนอน
ตอนนี้ 3 โมงแล้วเด้พี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็ไปแต่เช้าพุ้น ไปกับอำมาลา บ่าวเสือ บ่าวอ๋อยบ่ ไปหมดสี่ อ่ะ ลุกลุกลุก อ่ะ ย่างให้ป้าลุงเบิ่งดู อ่ะ ย่าง
ย่าง ย่าง
ย่าง
ย่าง ย่าง
แต่นางลุกเองได้ ย่างเองได้แล้วซุมื้อนี้นะ
ย่าง ย่าง
นางแค่ 7 เดือนกว่านะจ๊ะ จะเข้า 8 เดือนแล้ว ยังอีกบ่กี่มื้อ ยังอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะครบ 8 เดือนแล้วเนาะ นางกำลังฝึกเดิน เดินต้องมีราวจับ ถ้ามีราวจับนางก็ลุกเองได้ เดินเองได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ฮ้อนบ่
ยิ้มยิ้ม
เอา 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 ล้มเด้อ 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 ย่าง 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 อากาศก็ฮ้อนฮ้อน คือฝนสิตกนี่ก็บ่ตก
แล้วเห็ดสิออกติ
เมื่อคืนนี่ก็ตกพอเปียกพอซุ่ม ตื่นแต่เฮิงแล้วนี่
เขาเป็นคนกิโลนั่น เห็ดมันกำลังตีเป็นช่อ เป็นช่อ เป็นช่อเลย เขาในขี้ดินหัวปวกกำลังช่อเลยเขาเอานะ
เห็ดปวกกำลังออก
เออ มันสิออกแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเลยเนาะ
มันเป็นช่อ เห็ดปวกกำลังจะออก แท้จริงมันก็ออกซุมื้อแหละ แต่ว่ามันออกแต่บ่อนออก
เดี๋ยวก็ออกหลาย คะแนนสองสามมื้อหลายโลด อีหยัง
เฮ็ดหยัง อยู่กันสองคนนี่ บ่ อีหยัง หึ อีหยัง
ยังอีก
อ่ะ ลูกมา ไอ้นมนี่อ่ะ กินบ่นมนี่ อ่ะ อ่ะ ตบมือนั่นแหละ เอ้า อ่ะ นมนี่
กินแล้วจ้ะ
อิ่มแล้ว
กินแล้ว อิ่มแล้ว
นางก็บ่ได้อันนี้กับพ่อกับแม่ดอก
คือมันจะหมดเถอะแม่ หมด
เข้าในไส
ข้างนอก
บ่ เขาหนีปลาเบิดบ่ หึ ระวังล้ม จับดีๆ อีหยัง เฮ้อ อีหยัง บ่ คือฮ้อนแท้ ฮ้อนบ่
ปลาบ่เบิดแล้ว ว่าหลายไฮ่ทั้งผู้ทั้งเถียงเทิงพุ้น
บ่มีไผไปเอาปลาคอน แม่น้องเมยก็ไปงาน
ลุงเอา
งานแจก บ่าวหมีก็ไปงานศพ พ่อน้องเมยก็เอารถไปเสาะ มีแต่ยายบุญนั่นแหละ น้องเมยก็ขึ้นไปเลี้ยงงัว
เขาถวายเที่ยง ถวายบ่ายแม่นบ่ ตอนเที่ยง
เที่ยงก็เขาไปแต่เช้าพุ้น ของเราเอาไอติมไปแจก ก็มาแหละ คันไปเอาก็อาจสิไป บ่มีคนไปเอาปลาคอน มื้อเช้า
เลี้ยงตะกร้าลงเลี้ยงเทิงพุ้น
มื้อเช้ายายรุ่นเราอันลงไปเอาแถวนา เราก็ยังได้บักหลาย
เป็นหลายแจ๋อยู่
ทั้งปลาดุกปลาเข็ง
ว่านี่เห็นอยู่ คิดว่ามื้อนี้พอเอาอยู่น้ำบกเบิดแล้วป่านนี้นะ
แห้งเบิดแล้ว บ่แม่นหมากินเบิดแล้วบ่ น้ำก็แห้งหมดแล้ว ฝนบ่ตก บ่มีคนอยู่ อุ๊ย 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 ตกใจ ตกใจ อ่ะ ย่าง ย่างเร็วๆ คันมีผู้จับแล้วเพิ่นอยากปามือ
อยู่เดียวก็ยืนอยู่หั่นแหละ
ใส่กาบกาบเด้ นั่นน่ะ กาบกาบนะ เร็วๆ ขังกันอยู่ในคอกนั่นแหละแต่ละมื้อ อากาศมันร้อน เหมือนฝนจะตก ได้ยัง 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 อ่ะ ตักกิน ตักกิน ตัก
ว่าบ่เป็นนะ
ตักเข้าปากนะ ตักเข้าปากนะ คาคอเด้อ
เดี๋ยวมันอยากนะ แม่ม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  คันมันอยากนะ มันเว้าโลด
เขาไปใส่เบิดล่ะ ฮะ บ่ เขาไปใส่เบิดแล้ว ในยายรวยมันยัดเข้าระวัง
มันบ่นั่นดอก มันเล่นอยู่ตลอด
อิหยัง เมือปาก่อนเด้อ เมือปาก่อนเด้อ
เมื่อกี้เมือปาแล้ว เขาจะเอาลงมาเลยตะกี้งานศพ
ลงแล้วเด้ ลงแล้วแล้ว
อ๋อ
ข่อยจนมาเนี่ย เอาศพลงแล้วแล้วก็มา
คิดว่าเขาจะเอาลงไหน หัวอยู่หัวยอง ดึงแต่ผมไม่ใหญ่ดึง
มาแต่งานศพแล้วก็เลยแวะมาหาหลาน
เออ เขาก็จะเอาลงมาอยู่เนาะ
นางก็สลาดทุกวันทุกวัน บ้า ฮะ ข่อยเมือปาเด้อ คันนี้ข่อยย่างหนีละไห้นำโลด อย่าอม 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 มันสิติดคอ
อย่าอมลูก อย่าอมเด้อ สบายดีลูก สบายดี สบายดี สบายดี
นาน สายไฟนะ
น่า น่า น่า
อย่าดึง ไปออกนาปะ ไปงมปลาขอนไป ปลาแห้งเบิดแล้วข่อยว่า แต่นางลุกง่ายเลย จับปุ๊บปั๊บลุกโลด
ฝนตกง่าย 16 เดือนออกใหม่
ปลาขอนก็ไปเอาซุมื้อก็แห้งซุมื้อ เน่าซุมื้อ ตายซุมื้อ น้ำมันแห้งไว
เบิ่งหยัง อิหยัง เห็นอิหยัง เห็นถ้วยกินแม่นะ เพิ่นเห็นอันนี้ แบบหาเก็บเลยเนาะ ไอ้นี่เก็บไม่ใช่ใส่ปากมัน เห็นอิหยังบ่ได้ เก็บใส่ปากงับโลด
ไปเด้อปะ ปะ พี่ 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 ปะ ปะ ไปเล่นปะ นั่น นั่น จับมือเดียวนั่น
เขาเห็นเฮาประคองเพิ่นอยู่
อุ้ย เดี๋ยวนั้นก็ล้ม จับมือเดียวหงายหลัง
บ่ได้ล้มใด มันก็ยืนอยู่หั่นแหละ มันก็นั่งลงลุกยืน นั่งลงลุกยืน อยู่ตอนปลาอยู่ เฮาไปเวียก เมื่ออยู่แล้วก็ฮ้องหาเนี่ย อาแม่ อาแม่ สิเว้าเป็นไว้อยู่ อาแม่ เพิ่นฮ้องกัน
อิหยัง อะหยัง
สอนเฮ็ดหยังก็สอน อ่ะ กินน้ำมานะ อ่ะ กินน้ำมา กินน้ำมา
โอ้ ลุกนะ โอ้ เออ จับดีๆ จักจะเฮ็ดหยังบ่ อยู่สองคนนี่นะ หึ บ่มีหมู่เล่นบ่ บ่ ไปออกนาปะ จักจะเฮ็ดหยังบ่
อยากเฮ็ดหยัง อยากไป อยากออกไปหา
อยากออกมาข้างนอกบ่ มา ออกมา มาใส่ มาขี่ล้อเร็วๆ ออกมาขี่ล้อเร็วๆ มา
ไป ไป ไป
ออกมาขี่ล้อเร็วๆ เอ้ย อ่ะ ย่าง ย่างบาดนี้ ย่าง โอ้ย แล่น ไม่ธรรมดาท่านผู้ชม มาพี่ มาพี่ มา ออกไปยัง อย่าไปดึง มาพี่ เร็วๆ ย่างมา มาพี่ มา นี่ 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 โอ้ย <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาพี่ เร็วๆ มา พี่มา มา ท่านผู้ชม โอ้ย <laughs> เอามา อุ้ย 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 ซนหยังเว้ย ออกมา มาพี่ มาเร็วๆ อ่ะ แล่นมา หุ่น ท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ตัวเล็กแค่นี้ไม่ธรรมดานะ เออ แค่ 7 เดือนเอง จะวิ่งแล้ว บ่ หึ จะวิ่งแล้ว ออกข้างนอกบ่ หึ มาพี่มา มาพี่ ขึ้น <laughs> โอ้ วิ่งนำมาสั่น <laughs> บ่ หึ หยัง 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 มาพี่มา โอ้ย โอ้ย พี่ มาพี่เร็วๆ มาพี่ มา มา ดูเถอะ <laughs> มาพี่ ไปยังมาพี่มา เร็วๆ มา มา แมวเด้อ แมวเด้อ มา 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 พูด พูด ท่านผู้ชม พูด ไม่ธรรมดา โอ้ย นางฮู้เรื่องซุมื้อนี้อยากกะฮ้องเอา อยากได้หยังก็ฮ้องเอา แอ้ง แอ้ง อยากกินข้าวก็มัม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  มัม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  ว่าหยัง มา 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 นั่น นั่นน่ะ ไปซนเอากระติกน้ำฮ้อนนั่น มาพี้ <laughs> ยันไปเรื่อยๆ อุ้ย อุ้ย ล้อแล้วก็คือสิบ่ได้ขี่ได้ใช้แล้วล่ะ อุ้ย <laughs> มา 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 มาพี้ เร็วๆ มาพี้ ถอยหลังก็ได้เด้ พูน วิ่งถอยหลังอีก เอา หันหน้ามาติแหละ หันหน้ามา เพิ่นสิวิ่งถอยหลัง หันหน้ามาพี้ เร็วๆ นี่ หันหน้ามาแบบนี้ เออ เอาแล่นมาบาดนี้ เอา <laughs> เอา สิไปทางใดนี่ โว้ย ไปไส นั่น ไปซนเอา มีแต่ของเล่นเพิ่นเบิดเฮือน ล้อก็สามล้อ สี่ล้อ มา อย่าไปดึง อย่าไปดึงขากล้องนั่น อย่าดึง มาแม่ มาเด้อ มาเด้อ มา บอกบ่ฟัง ปะ ปะ ปะขากล้องนั่น หันมาพี้ เร็ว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  เร็วเร็ว อุ้ย อุ้ย เร็ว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  อุ้ย แล่นนำแล้ว อุ้ย มา อย่าไปเฮ็ด เครื่องอุ่นอาหาร สิไปไสเดี๋ยวนี้ นั่น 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 อย่าไปจก อย่าไปจกพัดลม มานี่ มา มาเร็วๆ วิ่งมา พูน <laughs> โอ้ เอ้า นางไม่ธรรมดาจ้ะ ซุมื้อนี้ซน นางบ่ได้อยู่ซื่อคือเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนน่ะ วางไสก็อยู่หั่น ซุมื้อนี้นะ มีแต่อยากไป มาพี้ ออกไปข้างนอกนั่น มา เร็วๆ มาพี้ อย่าไปจับ มา นั่น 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 เอ้ย พอ หยุด มานี่ อย่าไปดึง มาแม่ ยังไปกุมดึงเอาอยู่ เออ เออ เอามา มาเด้อ เร็วๆ มา มาเร็วๆ มาเด้อ มาเด้อ แนมเบิ่งอีก หันมาพี้ ย่างมาพี้เร็วๆ ย่างมาพี้ เพิ่นได้ยินเสียงนก
มันได้เสียงนกแจ้ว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  มาเบิ่งทาง
เสียงนกมา
แจ้ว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 
เร็วๆ
ไป
ได้ยินเสียงนก
มันมักเบิ่งนกมันมางอยนะ
ฮะ ฮะ มาเอา มาเอา <laughs> มาเอา เอา ไปซนหยังอีกพี้ มาพี้
เออ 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 เอาที่ผม ไป ไป
อันเนี้ย
เอาเร็วๆ
ฮะ
เร็ว
เอาเร็วๆ
ไปเอา
เออ เออ เอา เอา เอา
เอาแวะไปใส่อีกอันนั้นนะ
พี้ นี่
ข้างหลังนะ
อ่ะ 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 หยัง ย่านหยังเดี๋ยวนี้ หึ ย่านหยัง เอา เดี๋ยวมันสิแทงตานี่ หูมันน่ะ ไป ไปหายายรวยเร็วๆ มา มา มาหายายรวยเร็วๆ มา มาหายายรวยเร็วๆ มาเด้อ มาเด้อ มา มาเดี๋ยวนี้ มาสิดึงมานี่เร็วๆ ขี้คร้าน
มาเด้อ มาเด้อ
ขี้คร้านวิ่ง ดึงมาเร็วๆ ดึง <laughs> แต่ละมื้อก็จังซี่แหละ อยู่สองคนจังซี่แหละ เขาหนีป๋าเบิดแต่ละมื้อนั่น
ปลูกใหม่เด้อ
ถืกใจนาง นางก็วิ่งรอบบ้าน พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วจ้า อ่ะ สบายดีเร็วๆ
สบายดีลูก
สบายดีจ้า
สบายดีลูก มา มา
เร็วๆ
เอาขึ้นมา มือเอาขึ้นมา มา
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เพิ่นหวงของเล่นเพิ่น ฮีฮี
สบายดี เฮ้ย สบายดี เขาบอกฮ้อนนี่ได้ โอ้ ขนาดอยู่ในพัดลมนี่เนาะ
น่ะ